สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้อง พ้อผึ้งฮังใหญ่ตัดพันธุ์อ้อยไปปลูกครับผม บ่าวลอนสิปลูกอ้อยแล้วบัดนี้ เปลี่ยนจากมันเป็นอ้อยพี่น้อง กินอ้อยจักหน่อยก่อน พาเอาผึ้งพี่น้อง มันผึ้งฮังใหญ่ มื้อนี้สูตรใหม่ สูตรโบราณ ใส่ยาเอาหลายคนเมาก่อนผึ้งครับผม นะ บัดนี้พาเอาบวบ บวบตาป่าอ้อยพี่น้อง ใส่บวบตาป่าอ้อย เอาผึ้งในป่าอ้อยพี่น้อง อู้ ฮังใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันครับผม เดี๋ยวขอจุดบวบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศมันบ่ค่อยดีปานใด ใส่แต่ยาเอาบ่ไหวพี่น้อง คนเมาก่อนผึ้ง หวนดีเด้อ โอ้ย หูๆ เลยพี่น้อง เจ้าจงควร เจ้าจงควร เจ้าจงควรแล้วก็ควร ควร ควร มา ในเมื่อควรแล้วก็เราก็ควรเอาผึ้งต่อไป โอ้ ฮังใหญ่พี่น้อง โอ้ ฮังใหญ่
ใหญ่
อื้อหือ แล้วมันสิมีน้ำหวานอยู่ มันจะใกล้บ้าน เออ รับรองคนบ่เมาแน่นอนมื้อนี้ จั่งใดคนก็บ่เมา จั่งใดคนก็บ่เมา คนก็บ่เมาแท้ๆ
น่าจะเรียกว่าผึ้งอ้อยก็ได้
พูดอะ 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 เออ
ผึ้งอมรังแต่น้ำหวานอมรังเหมือนกัน
พูดอะ พูดอะ เออ โอ้ย จะเป็นตาช่างเลย อยู่ข้างบ้านแท้ๆ บ่เห็น เอ้า เมายังวะดิ เอ้า เมายัง ฮะ เป็นจั่งใด เมายัง เฮ้อ บ่ได้ขึ้นเขาก็ควันขึ้นเขาก็เมายังวะดิ ฮะ มื้อนี้บ่าวลอนคนโคราชบ่เมา ผึ้งเมาแท้มื้อนี้ เอ้า บัดนี้ พอ อื้อหือ พูดอะ ไฟลุกฮู อุ้ย เอาไปทางนอกก่อน เดี๋ยวไฟไหม้ป่าอ้อยลุกฮู พูดอะ เป็นไง อันนี้ใช่ โอ้ แตก <laughs>
โอ้ย เอามาไกล โอ้ย พ่อเอาถุงยางมาไปสวม
โอ้ยเจ็บใจเลยบ่มีน้ำหวาน เพิ่งเก็บห้างพี่น้อง
เนี่ย
เลย เจ็บที่ห้าง บ่มีน้ำหวานเลยครับผม
พ่อน้ำหวาน
ห้างบักใหญ่ เสียดายน้ำหวานบ่มี ออกมาแม่ไปอยู่อย่างนี้ ซ้อนกันสองตัวเลย ไปเขามาดูน้ำหวาน ไป
พ่อมีน้ำหวานไหม
ไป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  ไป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  โอ้ยเสียดายดิ โอ้ยสุดห้ายินหัวมึงเอ้ย
พ่อด่างไม่ละ
ด่างกระดิ่งหลงเลย
เอาผึ่งมาอลังมันนะ
นี่เมียผึ่งหวานนะ เดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งแม่ผึ่งอันนี้กันคือแม่ผิดปกติ คือแม่ยาวเสร็จ แม่ผึ่ง แม่ผึ่งแม่เป็น ว่าวันแม่ผึ่งหลวงวะล่ะ พูดล่ะคือแม่ใหญ่เทะ อู้ ไป หาตัวอ่ะ
ฮะ
สรุปอะบ่มีน้ำหวานพี่น้อง เพราะว่าผึ่งมันเก็บห้างอะ โดนๆจะเห็นเท่านึง โอ้โอ้โอ้เอาละอ่ะลงมา ไปแจกผู้กินไป ไปแจกผู้กินไป เห็นผู้นอนอยู่ เออเสียดายเสียดาย อุตส่าห์ได้บวบออก เอา สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปเอาผึ้งให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม
พ่อมันกำลัง
มาตัดอ้อยไปเฮ็ดพันธุ์อ้อยไปปลูกเนาะ
มีอีกมันมีอีก
โอ้บ่มีแล้วลูกเอา ไป
มีน้ำหวานไหม
ถือเอาถือเอา
มีน้ำหวานไหม
นี่ไง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้สำหรับ แค่นี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาพี่ลาน้องสิไปตัดพันธุ์อ้อยต่อไปครับผมสวัสดีครับผมไป
บ่เห็นมีเลย
ไปเก็บพูดอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไปไป ไป
ไหนวะน้ำหวาน อยากกินน้ำหวานนะ